สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาทำหอยนางรมนะครับ ที่บอลไปหามา นี่ครับบอลเอาออกจากเปลือกหอยเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ ได้มา เท่านี้แล้วครับนี่ตัวแย่เปลือกเลยอันนี้ ใหญ่จริงครับ สดจริงนะนี่บอลเอามาล้างครับ แล้วก็ปูครับ ได้มาหกตัวเดี๋ยวปูนี่บอลจะเอาต้มนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วเดี๋ยวบอลก็จะเจียวหอมนะครับแล้วก็ กินกับน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็ เอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดครับโอ้โหอร่อยเลยครับเดี๋ยวไปเก็บยอดตอหลังบ้านด้วยนะ เดี๋ยวบอลขออนุญาตล้างหอยล้างปูให้เสร็จนะครับแล้วก็ทำน้ำจิ้มกันนะ นี่ครับเดี๋ยวบอลจะทำน้ำจิ้มนะครับบอลก็จะใช้พริกมะนาวครับ แล้วก็น้ำปลาครับผงชูรสน้ำตาลแล้วก็กระเทียมนะครับเดี๋ยวเอากระเทียมด้วยแล้วบอลก็มีรากผักชีนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มทำกัน มาครับมาเริ่มกัน นี่ครับรากผักชี ซอยเส้นไป กระเทียมครับ พริกครับ น้ำปลา ผงชูรสครับ กากาว น้ำตาลปี๊บครับ ยิบออก มะนาวครับมะนาว โอ้ โอเคครับใส่น้ำนิดนึง น้ำ หมดพอดี โอเคครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปปั้นกันครับ นี่ครับปู เปิดแก๊สครับต้มต้มต้ม ได้มาหกตัวเอง โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ไปปั้นน้ำจิ้มกันต่อเลยครับ มาครับ โอ้โหชุน โอเคครับได้แล้ว โอ้โหสีแดงมากเลย นี่ ขอโทษนะครับบอลลืมใส่เกลือครับแล้วก็ เอ่อขิงนะครับบอลเอามาคว้านใส่เลยข้ออีกหนึ่งทีครับ โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอปูสุกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวบอลไปเก็บหยอดต่อข้างบ้านก่อนนะครับ โชว์เดี๋ยวเราเจียวหอมกันครับหอมแดงมันมีแค่นี้เองหอมแดงหมดครับ แค่นี้ก็เอาแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวไปตั้งกระถาครับเอาไปเจียวกัน มาครับเรามาเจียวหัวหอมกัน ใส่น้ำมันลงไปครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับแป๊บนึง โอเคนะครับเริ่มจะร้อน ปูก็ใกล้จะได้แล้วนะครับบนว่า นี่ครับปู นั่นน่ะ น่าจะทุกแล้วครับ มันปิดนะ นี่ครับกระเทียมใกล้จะได้แล้ว โอเคครับบนตักก่อนแป๊บนึงนะครับ โอ้นี่ครับเสร็จแล้ว ปูครับน้ำจิ้ม หอมเจียวครับแล้วก็น้ำพริกเผา ห้อยอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็หยอดต้อครับหยอดกระถิน โอเคครับไปกินกันดีว่า วันนี้นะครับ มาครับเสร็จแล้วมากินกันดีว่าครับ มาครับกินคนเดียวเลยครับ นี่ สดจริงๆเลยครับนี่ หัวหอมครับใช้มือแล้วกัน น้ำพริกเผาครับ นิดหน่อย หยดโต้ครับหยดโต้ กินกบสูตรเลยครับ ความจริงนี่ถ้ากินแบบไม่ต้องใส่อะไรบนก็ว่าอร่อยแล้วนะครับบีบมะนาวใส่หน่อยๆนะครับในอ้อยนี่โอ้อร่อย มากครับน้ำจิ้มดีนี่ นี่ จัดไปครับหนึ่งคำ อืม หวานมากเลย อืม ยิ่งกินนี่หยดนี่เข้าไปนะครับยิ่งหวาน อืม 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 สองตัวเลย หอมเจียวครับ น้ำจิ้ม หวานมากเลย หยดนี่ผมกินเข้าไปหวานจริงๆนะครับ ชี้กลัวดู มันเยอะเปล่าครับดู นี่ โอ้โหมันเคี่ยวออกมา มันเพเลยครับดู ตัวเล็กแต่มันเยอะ อืม โอ้อร่อยมากอะ เดี๋ยวน้องก็ไม่กินครับนาดาก็ไม่กิน อื ร่อยครับ โอ้ยยุง ยุงกัด ตัวใหญ่ ร่อยครับร่อยร่อย ร่อยจริงครับ ไม่มีใครกินด้วยเลย กินอยู่คนเดียวครับร่อยอยู่คนเดียวนี่ ขอบรูดไปเลย อืมเริ่มจะเผ็ด จัดไป เต็มเต็มเลยนะ อืม ร่อยแรงครับร่อยแรง หาเองทำเองกินเอง แล้วก็ร่อยเอง ไม่รู้ร่อยไม่ร่อยครับแต่บอกร่อยไปก่อน อืมตัวใหญ่อีกแล้ว เริ่มจะเผ็ดนะนี่ เริ่มจะเผ็ดครับ เริ่มจะมั่วด้วย บนกินคนเดียวครับไม่เป็นไร อีกคำครับ นี่กับหมดละ กิน น้ำมูน้ำตาไหลครับนี่ มาครับอีกคำเดียว อืม อืมไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะหนังกินให้หมด เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ไปละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการ ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากมายเลยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย